คุณหมอคะ ถ้าหากว่าเราโดนล่วงละเมิดทางเพศ เราต้องใช้ เวลาเท่าไหร่ที่สามารถเก็บรายละเอียดในการตรวจ เพื่อที่จะเอาไปเป็นหลักฐานไว้ใช้ฟ้องร้องในคดีได้คะ
ครับ ถ้าถูกล่วงละเมิดทางเพศมาแล้วเนี่ย ต้องรีบไปตรวจให้เร็วที่สุดเลยครับ ต้องไปที่โรงพยาบาลไปแผนกนิติเวชนะครับ ไปหาคุณหมอนิติเวชเพื่ออะไร เพื่อจะให้คุณหมอตรวจภายในครับ ดูบริเวณช่องคลอดว่ามีคราบน้ำอสุจิ หรือมีคราบรอยถลอกบริเวณแคมเล็กแคมน้อย หรือบริเวณอุ้งเชิงกรานบริเวณภายนอก แถวแถวบริเวณจุดสำคัญที่มีการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ และที่สำคัญคือ เมื่อโดนล่วงละเมิดทางเพศแล้ว ห้ามล้างช่องคลอด ห้ามทำความสะอาดอะไรบริเวณนั้นเลยนะครับ ให้รีบไปตรวจที่โรงพยาบาลทันที เพื่อให้คุณหมอเก็บหลักฐานทุกอย่างที่ตรวจเจอให้ได้มากที่สุด เพื่อจะเอาไปส่องกล้องไปดูในห้องแลบครับว่ามีคราบน้ำอสุจิจริงหรือไม่ แล้วเอามาตรวจ DNA หาผู้เสียหาย หาหลักฐานที่จะมัดคนที่จะทำร้ายร่างกาย ทำร้ายจิตใจหรือล่วงละเมิดทางเพศให้กับคุณนะครับ